ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามสามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรากดเลย
นี่ค่ะคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูสวนของเรานะคะ ไหน
อันนี้ป่ามะกอก
ป่ามะกอกค่ะ ป่ามะกอก
นี่ก็ใช่
โห อันนี้คือต้นมะกอกเหรอ ต้นใหญ่มากค่ะทุกคนดูสิ
นี่
อันนี้ก็ต้นมะกอก
นู่น
เป็นแบบว่าเป็นดงมะกอกเลยอะค่ะ ทุกคนดูสิ
นี่มีลูกหล่นลงมาด้วย
รอบๆนะคะก็มีฮะ นี่นะคะ ลูกมะกอก
มะกอกที่ใส่ส้มตำ
อ๋อ
นี่ต้นมะเริ่มเนี่ยปลูกตั้งนานเนี่ย
ดงมะกอก
สวยไหม
ป่ามะกอกของเรานะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าดงมะกอกของเราเลยก็ได้นะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญในสวนของเราเนาะ <laughs> สำหรับต้นมะกอก
ตรงนี้จะไม่มีหญ้าขึ้นเลยเพราะต้นไม้มันโต
ใช่ ตรงนี้ไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะ นี่ด่างวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
อันนี้ต้นอะไรรู้ไหม
จื๊บ ต้นอะไร ชะพลู
ถูกต้อง
นี่ก็จะเป็นต้นชะพลูนะคะ ขึ้นเยอะมากค่ะทุกคน นี่ดูสิ ต้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นยางนานะคะ ใหญ่ไหมคะทุกคนดูสิ
หนูไปไกลๆเลย
ใหญ่มาก
อีปีบอกว่าต้นประดู่
ต้นประดูค่ะทุกคน นี่ดูข้างบนดูข้างบน ว้าว ต้นใหญ่มาก สวนไผ่นะคะ
สวนไผ่
นี่นะคะ หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้ว เห็นไหม นี่สีดำๆนะคะ ยุงค่อนข้างเยอะนะคะ ในสวนไผ่นะ
ยุงเยอะมากเลย
นี่ มีอะไรในกอไผ่ มีไอ้ด่างอยู่ด้วย แห่ไม่ใช่ ไปดูทางอื่นบ้าง นี่หน่อไม้เริ่มออกแล้วค่ะ
โอ้กอนี้
นี
จะบิน่แล้วสองลำเลย
โอ้โห นี่ต้องดูฝั่งนี้
สองลำเลยจะบินแล้ว
โอ้โห ส่วนของข้างหลังสวนบ้างนะคะ แล้วก็จะปลูกพวกแก้วมังกรนะคะ นี่ มีลูกแล้วนะคะ แก้วมังกร นี่ ขนุนค่ะ นี่ขนุน
แล้วก็มี ต้นมะขามที่ลงเพิ่ม
ต้นมะขาม
ส่วนที่เห็นเป็นต้นสูงๆอันนั้นคือ ต้นติ้วนั่นน่ะ
ต้นติ้ว
ติ้ว
ผักติ้วหรือเรียกอย่างว่าผักแต้วใช่ไหม
ที่มันเป็นยอดออก
ที่สูงๆนะคะ แม่ทำไมต้นมันทำไมถึงสูงจังอะ
ปล่อยไว้ปล่อยให้มันเป็นสูงให้มันออกดอก
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะไว้ตัดยอดเราก็ไม่ได้ปล่อยให้สูงเนี่ยหรอกเอาแค่เสมออกไว้เก็บยอด
นี่ค่ะ ปรากฏว่าหญ้าข้างหลังสวนนะคะ เริ่มยาวแล้วค่ะ
ต้องมาตัดแล้ว
เราต้องมาตัดนะคะ
นี่ต้นอันนี้ ต้นหางนกยูง
นี่ค่ะ นี่หางนกยูง
แล้วก็อันนี้เป็นต้น ก้ามปูหรือต้นฉำฉา
ต้นก้ามปูหรือต้นฉำฉานะคะ
อนาคตจะปล่อยให้เป็นไม้ยืนต้นตรงนี้จะได้เป็นผลอย่างดี ยาวไว
อันนี้ก็จะเป็นเขต ด้านหลังสวนของเรานะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
เราไม่ค่อยมีเวลามาแต่งกิ่งแก่ๆมันก็เลยหักทับกัน
อ๋อ ไม่ค่อยมีเวลามาแต่งกิ่ง
ข้างในนี้มันมีอยู่ประมาณ50กอ
อ๋อ มี50กอนะคะ
อันนี้ต้นอะไรรู้ไหม
ต้นไร
ต้นชะมวง
ต้นชะมวง เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
ที่เขาเอายอดไปแกงหมูไง สูงมาก
อ๋อ ต้นชะมวงแบบนี้นี่เอง
นี่ไงนี่ยอดนี้
สูงไปยันนู่นเลย
นี่ไง
นี่ก็จะเป็นยอดของมันจื๊บ
ที่เอาไปแกงหมูใบชะมวงอะไรเงี้ยยอดมันจะออกเปรี้ยวๆ
อ๋อ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ออกหน่อ
เป็นคลิปรีวิวสวนภาค 2เนาะ
พูดอันใหม่นี้